ยินดีต้อนรับเข้าสู่วิดีโอใหม่จากรายการมาสนุกกับเราและของเล่นเด็กค่ะ คลิปนี้นะคะเราจะมาเล่นปั้นดินน้ำมันเพลย์โดชุด Star Wars กันค่ะ เราเคยแนะนำของเล่นชุดนี้ไปแล้วนะคะ แต่ว่าในคลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาเล่นของเล่นกันเลย ในกระปุกแต่ละอันนี้นะคะก็จะเป็นตัวละคร แล้วก็มีดินน้ำมันอยู่ข้างในค่ะ สีของดินน้ำมันก็เป็นสีตามฝาของแต่ละกระปุกเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะลองปั้นดินน้ำมันทุกสีเลยค่ะ แล้วก็ใช้แม่พิมพ์ปั๊มอาวุธต่างๆจาก Star Wars กันนะคะ เดี๋ยวเราเริ่มจากสีส้มก่อนเลย นี่ค่ะ เปิดฝาออกมาเป็นสีส้มสวยๆแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะแบ่งดินน้ำมันออกมาสักเล็กน้อยนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะ ปั้นให้เป็นก้อนกลมๆ แล้วเราก็จะกดลงไปในแม่พิมพ์นะคะ เราวางเอาไว้ตรงนี้ แล้วก็เอาแม่พิมพ์ กดลงไปนะคะ ใส่ดินน้ำมันให้เต็มหลุมในแม่พิมพ์นะคะ ใส่ลงไปให้เต็มหลุมแบบนี้นะคะ แล้วก็ปิดฝากดพิมพ์ลายให้แน่นๆ แล้วก็ลอกออกมานะคะ ตอนนี้เราก็ได้อาวุธ Star Wars 1 ชิ้นแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะวางคุณฮันโซโลเอาไว้ตรงนี้นะคะ แล้วก็พอเรากดเนี่ยก็สามารถยิงอาวุธได้ เดี๋ยวเราจะปั้นอาวุธเอาไว้หลายๆสีเลยนะคะ มีสีเหลือง สีฟ้า สีส้ม แล้วก็ปั้นอาวุธชิ้นอื่นๆต่อค่ะ เดี๋ยวเราลองอันนี้ จะใช้ดินน้ำมันสีม่วง เปิดฝาออกมาก่อนนะคะ พอเปิดฝาออกมาก็จะเจอดินน้ำมันสีม่วงสวยงามแบบนี้ค่ะ เราก็เอาออกมาปั้น นวดคลึงสักเล็กน้อยนะคะ วางลงบนแม่พิมพ์ แล้วก็กดแม่พิมพ์ ให้เป็นรอยแบบนี้นะคะ แล้วก็ค่อยๆลอกตรงส่วนที่เกินออกมา ก็ปั๊มออกมาได้สวยงามทีเดียวค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ได้อาวุธหลายชิ้นละ เดี๋ยวเราจะลองปั๊มอีกสักเล็กน้อยนะคะ ต่อไปเราจะลองใช้ดินน้ำมันสีเหลืองค่ะ เราจะลองน่าจะเป็นอันนี้นะคะ จะได้เป็นกระสวยอวกาศ ปั๊มลงไปแบบนี้ค่ะ เราก็ลอกออกมาง่ายๆเลย ลองอีกทีนะคะ เป็นสีฟ้า ว้าว อันนี้ลายชัดเจนเลยทีเดียวค่ะ สำหรับด้านข้างนี้นะคะ ก็สามารถใช้ปั๊มได้เช่นกัน ก็เป็นอาวุธชนิดต่างๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นปืน ตรงนี้ก็ปั๊มได้ค่ะ อันนี้ก็น่าจะเป็นดาบ Star Wars นะคะ ส่วนอันนี้ก็เป็นปืนค่ะ น่าจะเป็นปืนเลเซอร์ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็วางอาวุธไว้สำหรับทุกคนนะคะ ทุกคนก็พร้อมรบแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามายิงอาวุธกันเลย เราวางเอาไว้นะคะ ปึ้ง ว้าว ยิงได้แรงทีเดียวค่ะ แล้วก็ยิงได้ค่อนข้างไกลด้วยนะคะ เดี๋ยวลองดูนะคะ ปึ้ง ปึ้ง ยิงได้ค่อนข้างไกลเลยทีเดียวค่ะ เราคิดว่าของเล่นชุดนี้นะคะ สามารถเล่นได้สนุกเลยทีเดียวค่ะ เล่นได้ทั้งปั้นดินน้ำมัน แล้วก็เล่นยิงอาวุธ เด็กๆก็น่าจะชอบของเล่นชุดนี้นะคะ เราหวังว่าคุณผู้ชมคงจะได้รับความสนุกจากวิดีโอของเรา คุณสามารถติดตามเราได้ทาง YouTube Channel และสามารถกดปุ่ม Subscribe หรือว่าปุ่มติดตามได้ฟรี เพื่อที่เราจะได้แจ้งข่าวคุณเป็นคนแรกเวลาที่เรามีของเล่นใหม่ๆ และเราอยากให้คุณช่วยแชร์วิดีโอนี้ให้กับเพื่อนๆของคุณด้วยขอขอบคุณที่ชมรายการมาสนุกกับเราและของเล่นเด็ก เรากลับมาพบกับเราได้ใหม่ในวิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ